สวัสดีนะคะ พี่บุ๋มค่ะจะพามาดู push start นะคะใน อัลพาร์ดจากที่ ไปเปลี่ยนมานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่นะคะ กุญแจ ได้เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะตัวนี้เป็น push start นะคะอันเดิมเป็นกุญเป็นกุญแจนะคะตัวนี้ถอดออกมาแล้วนะคะ นี่คือ กุญแจตัวเดิมนะคะที่ได้ถอดออกมาจาก รถ เปลี่ยนไปแล้วนะคะนี่มีเขาให้มามีอะไรบ้างนะ มีกุญแจรีโมทนะคะ สองตัวนะคะเป็นสำรองแล้วก็ เป็น ที่ใช้นะคะในนี้จะมีกุญแจเดิมนะคะกุญแจเดิมนะคะ นะคะ นี่นะคะถอดออกมา ก็ จะถอดได้นะคะนี่กุญแจตัวเดิมนะคะ ที่ถอดออกจากในรีโมทนะคะแล้วก็ เบ้ากุญแจตัวเก่านะคะถอดออกเก็บไว้เขารับประกันนะคะทางร้านรับประกันบอกว่า ถ้าเกิดว่า อยากจะคืนเดิมก็ได้เช่นเดิมนะคะเอากุญแจนี้ใส่แล้วก็ตัว push start ที่เรา ใส่ไปนะคะก็สามารถ เอาไปใส่คันอื่นได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย นะคะ สามารถ สตาร์ทได้หลายแบบนะ จากที่ทางทางร้านนะคะทางร้าน เขาแนะนำมานะคะมีสตาร์ทได้กดปุ่มตัวนี้นะคะ ค้างไว้ก็สามารถสตาร์ทได้นะคะหรือ จะกดแช่ กดค้างไว้ ก็สตาร์ทได้หรือที่สามก็คือกดเหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดแช่นิดนึงก็สตาร์ทได้นะคะเดี๋ยวเราลองมา test ดูก่อนนะว่า ใช้งานยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะตัวนี้คือกดแช่สตาร์ทล็อกก่อนนะคะแล้วทีนี้เขาบอกว่ากดค้างไว้แล้วให้มันสตาร์ทเอง เนี่ยนะคะสตาร์ทเรียบร้อยนะคะสตาร์ทเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ดูข้างในนะ เดี๋ยวปลดล็อกก่อน เดี๋ยวปลดล็อกก่อนนะ อ่า เนี่ยนะคะ เนี่ย นะคะ สตาร์ทเรียบร้อยนะคะนี่ ถ้าเราเปิดแอร์ค้างไว้ก็จะมีแอร์เย็นให้เราพร้อมนะคะสามารถขับออกไปได้เลยนะคะสตาร์ทขั้นที่หนึ่งโอเค เป็นการสตาร์ทที่ อ่า ผ่าน แบบที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวดับก่อนนะ อ่า ดับแล้ว แล้วเรามาสตาร์ทแบบที่สองนะคะ สตาร์ทแบบที่สองแบบที่สองคือกดค้างไว้นะคะกดค้างไว้ ดูนะ อ่า แบบที่สองนะคะกดค้างไว้ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะคะสตาร์ทติดเรียบร้อยนี่นะคะ แบบที่สอง นะคะ โอเคนะ แบบที่สองเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะคะดับเครื่องก่อน อ่า และแบบที่สามเป็นแบบสุดท้ายนะคะ แบบนี้จะต้องเหยียบเบรก สตาร์ทนะคะ อ่านะ อันนี้จิ้มนิดเดียวก็พอนะคะ อ่า นะคะ ก็ โอเคมากๆเลยค่ะถือว่าประทับใจนะคะสำหรับการสตาร์ท ในสามแบบนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคงอยากรู้แล้วสิว่า ราคาเท่าไหร่สนนราคาเท่าไหร่นะคะ นะคะคงจะมีหลายๆท่านอยากรู้แล้วนะคะว่า ในการทำ push start นะคะ ราคาที่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะบิล หกพัน บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ หกพัน บาทพร้อมรับประกันหนึ่งปีนะคะ อันนี้ทำที่ร้านราชสีห์ประหยัดยนต์สาขาสี่แยกเทพารักษ์นะคะท่านไหนที่สนใจนะก็สามารถสอบถามทักทายเข้าไปได้นะคะหรือว่าอยากรู้รายละเอียดก็สามารถ สอบถามมาทาง IQ-speedmax ได้นะคะคือทางร้านก็ ให้ น้องนะคะที่เคยทำแล้วนะคะ นำรถไปติดตั้งให้นะคะก็เลยอยากเอามารีวิวให้ดูกันนะคะว่าสำหรับการทำ push start มัน ใช้งานดียังไงนะคะขั้นตอนแบบไหนนะคะ ถึง มันสะดวกสบายแบบไหนนะคะสำหรับการทำ push start สำหรับรถที่ เป็นรถ ใช้กุญแจนะคะแล้วก็มี push start แล้วก็แล้วมีมีรีโมทนะคะในรีโมทเป็นกันขโมยได้ด้วยนะคะสามารถล็อก ล็อกกันขโมยถ้าเกิดว่าเราไปปลดล็อก ก็จะมีเสียงดังนะคะอันนี้คือ ก็ได้ประโยชน์ตรงนี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมฝาก ติดตามนะคะ ตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีคลิปมีความรู้ดีๆอะไรมาแบ่งปันกันนะคะ จาก IQ-speedmax ถนนพุทธมณฑลสาย ห้า อ้อมน้อยนะคะ ร้านที่ว่ารับจัดส่งรถเตี้ยนะคะ แล้วก็ทั้งเก๋งและกระบะ แล้วก็มีทั้งล้อและยางช่วงล่างนะคะ เรามีบริการหลากหลายมากมาย ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ